สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล วันนี้วันจันทร์แห่งชาติเด้อมื้อนี้วันจันทร์ วันจันทร์แห่งความสดใส วันจันทร์แห่งการเริ่มต้นกับแนวทางดีๆ ตัวเลขสวยๆ สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ ลาวพัฒนาจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฝากพี่น้องคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปแบ่งปันตัวเลขสวยๆกันเด้ออย่าลอยอย่าลี่ซื้อผู้เดียวเลยนะ <laughs> โมแม่นว่าอัน เลขออกแล้วอู้พี่เป้รู้ถึงสามตัว พี่เป้รู้ถึงสองตัวบนล่างผัดว่าหาอันนี้นะเขาเอื้อนว่าลอยลี่ <laughs> ซื้อผู้เดียวแบ่งปันกันพี่น้องจ๋า เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมากๆเยอะๆ <laughs> พี่น้องเด้อซึ่ง เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะก็แบบว่า เว้นว่างนะเว้นว่างจากแบบการลงแนวทางแบบจึ้งๆของหลายๆสำนัก แต่เพิ่นก็ทยอยทยอยทยอยลงมาแล้ว บัดนี้เออเข้าสู่โหมดการสรุปเลขดังเออเลขดังทะลุโลก ทะลุฟ้าทะลุดิน <laughs> ขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังนะคะจากที่แบบว่าสองมือที่ผ่านมาแปลงร่างเป็นสาวขาเลาะ หรือว่าผู้เฒ่าขาเลาะนี่แหละพี่น้องเลาะเลาะสำนักนั่นออกสำนักนี่เข้ากลุ่มนั่นออกกลุ่มนี่แบบว่าสายเผือกยืนหนึ่งเออบ่มีไผเกินบ่มีไผแบบ บ่มีไผได้โล่แล้วข่าวกองสุดๆ <laughs> พี่เป้เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่แบบว่าข่าวกองสุดๆเออถ้าพี่เป้ฮู้หยังชุมเจ้าต้องได้ฮู้นำ อันน่ะ พี่เป้รู้โลกรู้ มันไผก็ตามจะได้มาเว้าความลับกับพี่เป้เด้อโลกรู้เบิดเออโลกรู้เพราะว่า เขาว่าว่า ความลับไม่มีในโลกเนาะ <laughs> พี่เป้เป็นหนึ่งคนแหละที่แบบว่าใครจะมาพูดความลับอะไรกับพี่เป้ไม่ได้ พี่เป้เก็บความลับใครไม่อยู่หรอกพี่เป้เล่าหมด มา คือมื้อนี้แหละสิเล่าเล่าให้เบิดเล่าหมดเปลือก เล่าหมดเปลือกกับ ตัวเลข เลขดังทะลุโลกวันนี้นะคะทุกคนค่ะใครชอบ ตามไม่ชอบผ่านนะซึ่ง งวดที่ผ่านมานะไม่ได้สรุปเด้อ สรุปคือมื้อนี้วันที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขดังทะลุโลกหกและเจ็ด หกกับเจ็ด แต่ เจ็ดนี่ อันถ้าเป็นอันดับหนึ่งนี่คือเจ็ด เจ็ดนี่แบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดนี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกนี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบมันมาสูสีเอาเอาง่ายๆเลยซ้ำกันเออซ้ำกันเลยแหละแบบเบียดแบบอืมแซงซ้ายแซงขวาแซงซ้ายแซงขวาแบบนี้เลยพี่น้องจ๋า หกกับเจ็ดนี่เหมาะกับสายวิ่งสายรูดนะเหมาะกับสายวิ่งสายรูดส่วนตัวเจาะของหกกับเจ็ดคือตามนี้แต่ทุกคนจ๋าอ่าเด็กดังทะลุโลกลาวพัฒนาเด่นหกและเจ็ดเด่นหกและเจ็ดนะคะถ้าหกมาหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าถ้าเจ็ดมาเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก เอาเลยวะ คือบทถือกัน คือบทมี คือบทตรงกับของพี่เป้เลยวะ เริ่มบ่มั่นใจในแนวทางของพี่เป้เลยนะบัดนี้ ของพี่เป้ใครดูดูหรือยังของพี่เป้น่ะพี่เป้ลงไปแล้ว เออ คือคนละที่คนละแดนแถววะบัดนี้ ก็สร้างคอยตัดสินใจ คอยตัดสินใจซื้อเลขเจ้าของเด้อหลายๆคนบอกว่าพี่เป้แล้วถ้าเด่นหกกับเจ็ดเนี่ยพี่เป้จะพี่เป้ชอบตัวไหนเปิดว่า พี่เป้ก็ชอบทั้งสองนั่นแหละแต่พี่เป้ตัดใจตัดใจตัดใจจากมันพี่เป้ซื้อเลขของเจ้าของของพี่เป้เองนะใครดูหรือยังเด่นห้าวิ่งห้ารูดห้าคือค่ำคืนนี้สองทุ่มครึ่งพี่เป้ซื้อ รูดห้า ตัวละห้าบาท ร้อยเก้าสิบบาทอืมลงทุนไปร้อยเก้าสิบ มาบ่มากอ่า รุ่นกันสองทุ่มครึ่งสาธุเทวดาฟ้าดินสาธุอีกแล้วได้ <laughs> สาธุอีกแล้วยังยกมือไหวยังอีกแล้ว เอ้าเดี๋ยวพี่เป้ ก็จะหาเลาะอีกสักรอบหนึ่งนะคะเลาะแบบว่าสำนักนั้นสำนักนี้ของคนนั้นคนนี้เดี๋ยวเอามาลงเดี๋ยวเอามาลงให้ดูนะคะว่าพี่น้องมักเลขหยังแต่ตอนนี้นะ ที่พี่เป้เขาไปเลาะนะเกือบ เกือบทุกสำนัก ทั่วประเทศไทยนี่ เด่นหกกับเจ็ด แต่เด่นเจ็ดนะมาแรงกว่าหกนะคะอันนี้ก็แบ่งปันแนวทางนะไม่รู้ว่ามันจะมาอะไรนี่แหละแบ่งปันแนวทาง เว้ยหัวใจคือแบบหวั่นไหวแล้ว บ้านไผฝนตกแน่ตอนนี้บ้านพี่เป้นะครึ้มกำลังครึ้มกำลังแบบ พี่เป้ว่าไม่น่ารอดหรอกวันนี้น่าจะตก เลยแบบมืดมาเลยตอนนี้กำลังมืดมา ก็ปลายฝนต้นหนาวนะคะมันจะต้นหนาวเลยเนาะเพราะว่า วันที่หกที่เจ็ดนี่ก็ออกพรรษาแล้ว ก็ถือว่าเป็นปลายฝนต้นหนาวก็ดูแลสุขภาพนะคะทุกคนค่ะนั่งแนมหน้ากันให้มันฮอดแปดนาที <laughs> พี่เป้จ้าสิว่าอย่างแปดนาทีไปไต่รู้ตนเจ้าของว่าวผู้เดียว ตอนแรกก็ว่าจะไลฟ์สดคิดไปคิดมาเราไลฟ์แล้วกูจะพูดอะไรวะเออพี่เป้เป็นคนเสียงดังนะคะพี่เป้เป็นคนเสียงดังพี่เป้ไม่ได้เป็นคนพูดมากแต่พี่เป้เป็นคนเสียงดังมันเลยเหมือนเป็นคนพูดมากเอาแบบวันๆพี่เป้ก็ไม่รู้จะคุยกับใคร คุยกับหมากับแมวเออแล้วก็พูดคนเดียวในคลิปนี่ <laughs> ซุมเจ้าก็เลยรับเคราะห์ซุมเจ้าก็เลยเป็นผู้รับเคราะห์มาฟังพี่เป้ว่า เออขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะกับตัวเลขอีกหลากหลายแนวทางแต่กับที่หลากหลายครูรูหลากหลายอาจารย์นะแนวทางก็จะมาประมาณนี้แหละหกเจ็ดหกเจ็ดแปดอะไรประมาณนี้แหละทุกคนค่ะแต่ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะเราก็จะเก็บเกี่ยวแนวทางเก็บเกี่ยว สตุ้งสตังเออถ้ามันมามันได้มันโดนเออรัฐบาล ไม่ใช่รัฐบาลสิแนวทางลาวพัฒนา ก็เอาไปซื้อรัฐบาลรัฐบาลงวดนี้เลขดังยังไม่ค่อยเห็นนะ เอาพูดจริงๆนะรัฐบาลไทยงวดนี้เลขดังยังไม่ค่อยเห็นนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้เราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็จะแบบเห็นกันแบบรัวๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย